หนาดึงไว้บ่
น้ำเลิกกะแล้วแต่
ทางนี้บ่ บ่ถนัดไหม
เออนั่นละ ซุ่ม
ถึงได้บ่
ดึงเลยก็ได้ คิดว่าป่ามน้ำมันเลิกป่านอยู่เลิกเนี่ยมั้ง เออ คันว่านะไอ้ฟังนี่น้ำมันตื้นเนี่ยมันมันก็เลย
มีขั้นป่าจุ
มันจึงท่านป่า ป่านไปขึ้นอยู่ไสเบิดวะ เอารูดมาก่อนนะเกียง แล้วเราซ้ำนั้น กำรูดมาก่อน อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง อืมยัง อ่า เออเดี๋ยวได้แล้ว เอาเลย เอาขอบฟังอยู่ได้นะเกียง
บ่
อืมขอบฟังคุณแม่ขอบฟังฟังเลยนี่ มองฝูงป่าเอ้ยป่าฝูงปลาลูกคอกมากเลยนะ เอา บึ้ม เอาขึ้นเลย
โอ้ยคือท่านเหมือนกันเนาะ
อ๋อมันพันตัวนั้นนะ
มือใหม่นี่
มือใหม่ เอ้ยฝูงปลาลูกคอกตัวนี้
แล้วก็พ่อให้ก่อน
เออมันตัวนี้แต่มันน้อยๆนี่มันอะไรบ่ นิดนิดนิด
ถือว่าตามาเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปข้างนอก
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเคลียร์วิธีเคลียร์แห จุ๊บ เดี๋ยวมันพันไปด้วย นี่ นี่นี่นี่ ที่คล้องกันอยู่นี่ ยกขึ้นนะ เดี๋ยวยกขึ้นจังหน่อย เนี่ยมึงเนี่ย เออนั่นได้แล้ว วางลงก่อนเลยจังหลุด ชึบ ลองโยนแห้งๆดูนะเกียง เอาเดี๋ยวเดี๋ยว มันอันนี้มันปีนเนี่ย ปีนโมบานมัน
ยกตามผลว่ามันคือ
ทำไมมันปีน เนี่ยปีน เอา โอ้นี่เขามาอุ้มอยู่นี่เนาะบ่อยเลย เอา โดนแห้งๆดู ซุ่มว้า เอาขึ้นเลย ชุบ
โอ้บ่ให้มือใหม่หยามนะ
ว้ายขโมยมาเนี่ยเอามือใหม่มา
เอาไปหยามนะเว้ย
<laughs>
ไอ้ปลาหมูให้มือใหม่หยามเลย
พูดป่ามันอยู่นอกคุณนะ แต่เสือกมันบ่หอดมันบ่หอดพุ่น คันบ่ลงไปวาน <laughs> ย่านมื่น
เมื่อนั่นเดียว แต่ว่าลงไปทางใต้มันบ่เลิก มันบ่มาทำเรื่อง
เราดึงข้างพี่ อืมได้แล้วได้แล้ว เอาช่วงพี่นักเกียงนี่ ว้า
แตกกันอยู่
หมอนักเกียงโย่ก็โหด
ว่า
เออ เวียงไปเลยไง เฮ็ดคือ เฮ็ดคือยังไอ้ด้าไอ้ด้านี่แห่งวานถึงสะพานนี่แห้งแตกเลย แต่คันวานน้ำขอบสาวัดว่าถอยแตก <laughs> อย่างนั้น
เรื่อง
เฮ้ย
เรื่องมือต้อง
เฮ้ยด้าแห่งวานถึงสะพานเนี่ย สะพานแบบนี้ ไอ้ด้าวานแตกดีดีฟิววนเลย มือใหม่ เอา เอาเลย
ไปเป่าไปบ่สุอันเลยแหได้ อย่างนั้น
อ๋อช่วงช่วงพี่ก็ได้นะเกียง อย่าโย่นะอย่าโย่ ยกโยนขึ้นสูงเลย
นี่คือเรื่อง
เออ นั่นเด้ ใครเอาเกาอยู่ บานอยู่บานอยู่ ว้ายตัวใหญ่จักโตให้แน่เลย
แม่นเด้ คือไผจะโตเด้อ ใหญ่
ได้ปลาคาบของ <laughs> ส่วนโอ้บุรปลาใหญ่มันไปขึ้น
คุณน่ะปลาใหญ่มันแม่น
มันอยู่ตรงกลางปลาใหญ่
เจ้าลงหือว่าหันได้ปลาใหญ่ อืมไม่แย่ต้องเรียน
เอาถ้าเราทางนี้เอาน้ำเอาขอบฟังดีกว่านะเกียง ขอบฟังเลย เอาบาด โอ้ยยังเป็นวงลี่อยู่
อยากหัวเนาะ มันจะเทียเรียกที่ว่าแหไปหัดเกิด
<laughs> เป็นวงลี่
ไปยังหาเคยว่าแห
เนาะ พอบ่ ว่านอีกอยู่
สิบบาทใช่ไหม
จักบาท เอามองน้ำไหลแห้งๆเลย <coughs> ดึงออกมา จุ๊บจุ๊บเนี่ย เอาเอาเลยเอาเลย หลุดลง เอาน้ำไหลแห้งๆเลยนักเกียง
นี่แห้งบ่
เอาไปเลยเพียงไปเลย โอ้นักเกียงไปโย่ให้ยังบอกว่าจะไปโย่ นักเกียงจะโย่ไหม <laughs> แต่ตัวนั้น
นี่แบบนี้ไปเลย
นักเกียงโย่ไว้
เดี๋ยวก็ต้องอยู่ดึกเลย
เออดึก เดี๋ยวเราเกียงต้องไปล่องแหหน่อยก่อน
อืม
เดี๋ยวไปเอาแหตัวนั้นตัวนั้นมันจีน้อยก็นี่ มันบริยาวสินะปัญญาเฮาอันนั้นปุ๊บไม่ป่ะล่ะ มันบริดึงไปเองซีเด้
อืม
มันจีสามารถจังซีได้เลยนะกำหัวแล้วก็สั้นๆได้เลย
นี่น่าก่อเสียกมันถึงเห็นว่าเราก่อน
อันนี้ตัวนี้มัน ตัวนี้มันยาวกว่าตัวนั้น โอ้เราปากขึ้นอยู่ขอบฟัง
ปลามัน
แต่มัน โอ้พุ่นน่ะตะเกียงป่ามันอยู่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเห็นบ่น่ะ เนี่ยเป็นฝูงแม่บ่อน
ป้าบอก
บ่นั่นเลยใกล้ๆป่าบ่เลยบ่บ่
โอ้ยมันก็เห็น
อ๋อ <laughs> พูดเดี๋ยวไกลๆพูดน่ะ
ลงสายตามันสิลงไปทางใต้บ่ ลงไปได้อยู่เด้อแต่ว่ามันยังสิได้ พูดแล้วเป็นลงอยู่พุ่นยังยางมามันก็เลิกของหันน่ะ มันตื่นแต่อยู่นี่ ของหันมันเลิก มองเหอะพุ่นมันเลิกมันมันตื่นจากผู้ใหม่มันมันตื่น
บ่ไปยืนอยู่ช่วงนั้นได้บ่ ยืนอยู่ประมาณ ช่วงนั้นน่ะน่าจะโยนฮอดอยู่
ก็ได้อยู่มันยังเฮาย่านเฮามือนี่แหล้ว
อ่ะเดี๋ยวลองเบิ่งกันเถอะ
ต้องเอาจอกลงไปเบิ่งด้วย